มามาพี่น้องจ๋าเมนูยำรอบคำคำพี่น้อง สบายดีสบายดีเบัดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าพบพอกับเบ้าหมีสว่างคำคำพี่น้องเมื่อนี้กับมีโอกาสได้มาตั้งแต่เช้าแล้วก็ไปทำธุระหังกะมาอีกรอบช่วงคำคำอยู่กับเด็กๆคือเก่าพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
สบายดี
เมื่อนี้เป็นยังไงเขาโรงเรียนมือแรก
บริเฮียน
หมด
บริเฮียน
นับแต่หนึ่งหอดสิบแล้วก็ออกไปเล่นเฮานะ
เอา
ออกไปเลย
คือง่ายแท้ เจ้าอยู่ปอใดปีนี้
เฮ้ยนับแต่หนึ่งหอดร้อยเอาพิษ
ปีนี้เจ้าอยู่ปอใด
ปสาม
ปอสามซิมอนพอไซเด้
ปห้า
ข้อหา
ปอห้าพี่น้อง ยังอยู่ประถมอยู่เนาะแต่ก็อยู่ในช่วงที่เปิดเทอมใหม่เข้าโรงเรียนใหม่ก็ยังบ่ทันได้เรียนปกติดอกกว่าสิเรียนปกติก็ไปเป็นอาทิตย์พู้นแหละเนาะก็มื้ออื่นวันศุกร์แม่นบอกไปอีกมื้อแล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ ส่วนใหญ่นักเรียนทางฝั่งลาวก็สิเปิดเทอมวันที่หนึ่งเดือนเก้าพี่น้อง แต่ปีนี้น้องทำก็ได้เข้าอยู่บ้านบ่ได้ไปโรงเรียนซิมอนพรชัยเนาะอยู่นี่
อืมเค้กกรวดอิหยังเนี่ย
อันนี้จะเป็นอ่าเค้กใบเตย
เอาไปเตยคือสีเหลือง
อันนี้นะเอา เอามาจากงานวันเกิดมินนี่พี่น้องเนาะก็ยังเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนี่ เออ ก็ยังห่อมาให้เด็กๆอยู่เมื่อนี่เลิกตั้งแต่จักโมงมื้อเนี่ยสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ชั่วโมงเอ็ดโมงเช้าเช้าสาม
มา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 
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
จะกินหยังจะมาอยากกินกินลงมือลงมือ
วาดข้างในยางมายงยง
ตอนเที่ยงกินข้าวก็หยังกินข้าวอยู่พุ่นแล้วมากินข้าวอยู่เฮือน
เจาะอยู่ข้างใน
ผู้ใดไปรับเจ้า
อืม
แม่เจแหล่ไปรับเจ้าได้ทำ
อีแม่
นี่แม่ เอาจึงได้ทำแต่ว่าถ้าเป็นเค้กช็อกโกแลตนี่ค่อยบ่ค่อยมักกินเลย
หักเข้ากับบ่มาก
มันจะออกขมๆถ้าถ้าเป็นวานิลาหรือว่า อ่าใบเตยเนี่ยโอเค หรือว่ารสมะพร้าวกะทิมะพร้าว
อืมเขาหมักหมักผ้าเอาเลย
แซ่บเนาะ
อืมเปื้อนปากเขาเลย
เอาสีเหลือง เค้กวันเกิดมินนี่มินนี่วันเกิดมินนี่มื้อนี้ซื้อเค้กอ่าสามก้อน
อืม
ก็เลยเอามาครึ่งหนึ่ง เอามาให้หลานเจ้าของพี่น้อง อันนี้ก็ยำยำบ่มือบ่มีละยำเองนะกิน
ยำสีมือบนย ขอมือ
แต่บ่ค่อยเผ็ดปานใดยำ
สาวน้อยบ้านนา
โอ้ยไข่สู่
สปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนา
ไข่ให้มาร้องเพลง
สปาบ้านทุ่ง
ฮะ
สวมใส่พระทุง ฟังเพลงลูกทุ่งไทย
เอา คือสิมาแก้ผ้า
จะอยู่กับโคนกับสายลมดีๆ อยู่กับหน้าทีและบ้านริมฝั่งคลอง อยู่กันพร้อมหนาเครือญาติพี่น้อง
มาไก่ด้วย ไปนางเนาะ
ซึ่งสีไม่ต้องบดบังน้ำใจ สวยแบบไทยและชาวไร่ชาวนาผู้คนเป็นหน้าฉันจึงหน้าใส
อายกมาดูทอนซะ โอ้ยดึงข้าวเนาะ
มาข้ามมากูด โอ้ยปากคอนชูเนี่ยตัวนี้ง่ายชูเอาปากคอนปาด
เอาสู่ มันขอน
ปาด
ระวังปลาดุกปากมือเด้อ
ปากคอนเต็มเลย
ปลาซิวหรือปลาคอหน่อยบุ
ปลาคอนหน่อยทั้งปลาเข่ง
พี่น้องพ้นบ่ตกลายมือแล้วปลาเริ่มขอนอีกแล้ว
โอ้ยมือฉันมาหาปากคอน
แต่ว่าเข่านี่มันตั้งท้องนี่มันเริ่มออกแล้วพี่น้องเห็นบ่นั่นบางออกบางอันก็ออก
เขาให้นี่นะงาม
แต่ว่าเข่างามงามพี่น้องปีนี้
ยับให้ป้าขิงสบายดีค่ะคุณใส่สุดนี่บิกินี่อันทูฟีตเจ้าค่ะ
เนาะ อ่า ทำ
ไปเล่นน้ำค่ะ ไปเล่นน้ำมันพูนอยู่พุ่นน้ำไฟน้ำล้นเจ้าค่ะ
เจ้าเห็นแล้วจะไปตะกินข้าวแซ่บอยู่ว้าว
บ่อยากเบิ่ง
บ่อยากเบิ่ง กินบ่ลงบ่
อืม อืมอืม
เนี่ย นี่ข้าเจ้าบ่พอเจ้าก็เอานมอำมาลาน่ะมาใส่
ตบ เอาเอามามานี่ยังเปียกอยู่นี่นะอืม
ครับ
มันห่าวเดี๋ยวได้น้ำมันหน่อยปุ๊บวันเกิดผู้ใดสุขก็ได้กินเค้ก
วันเกิดมินนี่
สิกินแต่นี้เด้อค่ะ
อันนี้จะเป็นยำอ่า
โอ้ยกู
ปลาหมึก
ว้ายกู
ตีนไก่ หมูยอ แล้วก็เห็ดอาทานเจ้าเธอจะมากินกุ้ง กินเค้ก
มาเด้อจ้ามากินน้ำกันเจ้าค่ะ
บ่อยากมันเผ็ด
นางกฮตมา
มาสิมานขึ้นมาอย่าเบิร์นนอน สรุปแล้ว แพ้ก็อยากกินเค้กเพราะว่าบ่ได้กินแต่เฮิงแล้ว
อืมมีซอสสีเขียวนะ
อันนั้นแล้วใบเตย เอาอย่าจอกินทีคือบ่ตากินครีมมัน
แม่แม่เจ้าค่ะบรรยากาศกลางทุ่งนา กับกระเทยบ้านทุ่งนะคะ
อืม
แต่ได้กินยำนะคะ โอ้ยฮีกินกูฮีมากัดป้า
บุใกล้อยู่เด้อไอ้หูสิกัด
หน้ากุ้งให้ทำบ่แม่นมันแห้งบ่แล้วบ่แถวให้ลุง
ฮะเดี๋ยวมัน
ป่าขอน ป่าเริ่มแห้งอีกแล้ว
เจ้าปากก็ไม่ต้องเอาปากก็ไปไหนเลย
เข้ากำลังออกพี่น้อง ด้านหลังเนี่ย มันกำลังออกเด้ล่ะ อันก่อนนะออกแล้วกำลังซี่ เขาออกแล้ว
ถ้าลูกบ่ขอบบ่ผู
เผลอแป๊บเดียวแค่สองเดือนก็สิได้เกี่ยวแล้วบัดนี้
น่าลูกดีนะผู้เขาออกแล้วผู้
ออกแล้วมันเริ่มออกเบิดแล้ว นี่แถวนี้ดำน้ำหลังมันยังสิออกเบิดแล้ว
ลูกบรุ่นมันออกตั้งแต่เฮิงเลยช่องทำต้น
ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวก็จะเป็นสามเดือน เนาะก็ได้เกี่ยวแล้ว
แป๊บเดียวนะพี่น้องมันเวลาไวยิ่งกว่าโกหก
พอเกี่ยวเขาแล้วก็ปีใหม่ ปีใหม่แล้วก็สงกรานต์สงกรานต์แล้วก็ลงนาอีกแล้วเอากินเบิร์ดเดย์ได้กุ้งคือบ่กินครับ
เขาเอิ้นหยังนี่ฮะซุปเปอร์ เอิ้นมันมวนมวนๆแน่ซุปเปอร์ตีน
ซุปเปอร์ด็อก
เขาบ่ได้กินเค้กแต่เหิงเขาแล้วกินเค้ก
ซุปเปอร์ด็อกก็ตีนซุปเปอร์ตีนกัน
อากาศร้อนร้อนพี่น้องร้อนมาหลายมื้อแล้ว ช่วงนี้ก็เด็กๆเข้าโรงเรียนนะพี่น้องก็สิเงียบเหงาในอยจักหน่อยแซ่บไปทำกุ้งคือผู้กินเบอร์สนใจน้ำกุ้ง
อันเล็กเลยอันก็เลยไปกิน
มื้ออื่นก็บ่ได้เข้าดอกรอบบ่ายอ่ะ เข้าแต่รอบเช้า
เหมือนกับบริเฮียนใช่ไหม
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเองเด้อมื้ออื่น ขี่ได้อยู่
ห้าวได้ขี่รถถีบไป
ขี่เป็นละ มื้อเช้านี่ก็แอบมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่เช้าฝึกมอเตอร์ไซค์แต่เช้า
ไปแอบทำไม
แต่ว่าซีมอนนี่ความจำช้าเด้พี่น้องเฮ็ดหยังก็สิช้าแบบว่า หมายถึงว่าแบบความรู้สึกอะนะแบบว่าให้ฝึกรถนี่ก็ช้าบ่เป็น แต่ว่า
บักได้ขี้ข้านบักได้บ่ขี้ข้าน
พรไซนี่นะจำไว้เขาสอนให้แค่อันข้างสองข้างเขาก็จำแล้ว
ฮะ ผู้ใด ฮะ ผู้ใดผู้ขี้ข้านผู้บ่ขี้ข้านมันมีอยู่คนหนึ่ง คนนั้นโอ้ยสมองสาแทนขี้ข้าน
ขี้คร้าน
เอาไปหาสี่กับเขาอ่ะถ้าเขาถามเราอ่ะผู้ใดขี้คาดได้นี่นะสี่ดู
โอ้ยอุกเด้
นี่เขาก็สิสี่สิเจ้า
มันก็บอกว่ามัน
บ่ชี้บ่พี่
อืม
เออมือไปชวนน้ำไอ้ผู้ชายเรื่องขี้คร้าน
เอาถามดูพรไซไผขี้คาดนั่นแล้วก็สี่สิเจ้าน่ะ
อืมถ้ารบถือไอชิบอน
ไปหาว่าเขาขี้คาดเมื่อเจ้าของบ่ขี้คาดเมื่อเช้าตื่นจากโมงไปโรงเรียนน่ะหึ
ก็เว้นยังคำคำน้อยๆอยู่
ตื่นจากตีห้า ค่ำเลยจ้ะ
เว้นยังบ่อยากขึ้นตะเว้นทางกะสีขึ้น
ตะเวนก็เริ่มลงแล้ว ตะเวนค่ำลงเมื่อตกทงก็ย่างรอบบ้านน้องทำกี่คานยองรอบบ้านหาเหยียบขี้มา
เรื่องก็ยางรอบบ้าน คอย เฮ้อ เล่น
เด็กเด็กตื่นดืนตกกลางคืนก็เหี่ยวใส่บอน
เอา
ป้าเผาออกสื่อเฮ้ออืมแก้ข้าวเองแม่
สิเอาอยู่แบมเพิด
อืม
เหี่ยวอยู่
เมื่อคืนบ่ได้ยิน
เอาเมื่อคืนบ่ได้เหี่ยว
แม่นอยู่
แสดงว่าเหี่ยวใส่บอล
ยอมรับล่ะค่ะมือมือขึ้นบ่ได้เหี่ยว ปกติเด้อค่ะ
เนี่ย
เหี่ยวยอมรับโอ้เป็นเด็กที่ยอมรับ โอเคนะพี่น้อง เป็นเด็กที่ยอมรับความจริง ต้องเว่าความจริง อืม
ต้องถามดูสิมาก็ใส่เขาเหี่ยวใส่บอลเยอะ
เป็นเด็กเป็นน้อย
ให้ได้ยินสิวันอยู่คิดดูว่าบ่จักน่ะ
อืมได้ยินนะแม่เพิ่นว่าเหี่ยวใส่บอลนี่แม่นบ่แม่นอยู่บ่หึข้าวงามพี่น้องปีนี้นะบ่ว่าอยู่ไสก็งามเบิดเนาะมันขึ้นกับฟ้าฝนอากาศเด้ บางปี บางปีนี่ก็สิบ่งาม
คันในว่าเรากินแต่สีเหลืองแล้วเรามา
คือผลไม้คือกัน มันเป็นบางปี บางปีที่เป็นดกก็ดกดก บางปีที่บ่เป็นก็คือบ่เป็นเลย
หึ
มันขึ้นกับอากาศ ปีนี้ฝนก็ค่อนข้างดีอยู่ แต่บ่รู้ว่ามันสิมาแล้งช่วงใด
อืมเอากินสองคนเฮากับบ่
คือบ่กินกุ้งทำนะกุ้งกินเค้กมันบ่ได้เผ็ดไอ้ยำ
อันนี้บริกินเทิงแต่อันนี้ได้กิน
อันนี้ได้กินเมื่อวานนี่ก็กินพี่น้องเมื่อวานนี่บ่มีก็ยำนี่แหละ
อะไร
แต่ยำเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้กินซ้ำบ่มีบ่ได้กิน เดี๋ยวไปมื้อหลังสิซื้อมาให้กินใหม่เค้กมักจากใบพะมักพร้าวแซ่บ
มีน้ำอยู่
แต่ว่าก้อนซ้ำเนี่ยสามสิบพัน
หึบ่บ่แพง
ประมาณหกสิบบาท
เราบ่อยากกินปลาหมึกเลยกินนั่นปลาหมึกใหญ่มันอยากมีกลิ่น
หางมันเคินหยังแหละปีกมันอะ
เอามึงไม่พริก
ปีกหางมันเลย สรุปอันโรงเรียนเจ้ามีจักคนทำ
มีเรื่องเลยหนักอยู่
ฮอดอยู่สาว
มีจักคน
เช้าเอสเช้าเอสเขาลือเลย
สิบเอ็ดคน
สองเอ็ดคน
รวม
ยี่สิบเอ็ดคน
รวมทั้งปหนึ่งปสองปสามปสามของเจ้าจะคนหาหรือหก
บันรวม ยังก็
ปสามเจ้านะ
จะคน
จะคนหาหรือหก
ภาษามีจะคน
ห้ากว่าสาม
ปสามหาปสองเลยสะ
ภาษาหา
กว่าสองวันสองคนบ่
ปสองละสองคน
ที่เหลือปหนึ่งเบิด
ถ้าได้ที่หนึ่งก็ถือว่าเก่ง ถ้าได้ที่สองก็ถือว่าเก่งแม่นบ่ที่สองในที่จบได้ค่อยว่า
สองให้จบ
ที่ชุดถ่ายโมมีอยู่สองคน เพราะฉะนั้นปสามเจ้าก็มีอยู่หาคนเจ้าก็ต้องให้ได้ที่หนึ่งหรือที่สองก็ถือว่าเก่ง
ไปตะกี้ห้านอนตลอดหักได้บทที่หนึ่ง
เอา
อื้อหือ
นอนตลอดเลยที่หนึ่ง
แล้วห้องไปคู่มือเลยเข้าบางเทื่อกับบ่ไปถ้าเราไปคู่มือก็นอนคู่มือ
มื้อนี้ได้เข้าโรงเรียนตอนแรกบ่
อืม
มื้อได้เข้าค่ะ
เช้าตอนเช้ากับบ่ได้เข้านำเลยเช้าตอนเช้า
วันจันทร์ได้เข้าโรงเรียนตอนแรกบ่อยากกินหยังป้าสิเฮ็ดไปแจก
เขามันไก่
ว่าเฮ็ดบ่เป็นเว้ย
เขามั่นใจ
ตะกี้ยังเห็ดอยู่
ข้าวผัดเอาบ่
เออเอา
นะ
นักเรียนมีอยู่สาวคนสิบเอ็ดคน
ตะกี้นะกินจนบ่เบิดอยู่ในห้องนะ
ข้าวมันไก่นะ
ห้องเจ้าเดซิมอนมีแต่คน
อืม ไปไปอยู่ห้องผู้หนึ่ง
ปห้า
มีหลาย
หึ
เอาเถอะ
สิบสองสิบสามคน
คืออั่นบ่ค่อยมีนักเรียนสิบกว่าคน
มื้ออื่นสิซื้อเงินไปซื้อขนมกินก่อน
ได้เงินไปโรงเรียนจากบาทเนี่ยสิมาก็ใส่
ว่าหาว่า
กุละห้าบาทพี่น้อง
ไปมื้อแรกมันก็บ่มีคนมาขาย
จะมีอยู่เด้มื้อเช้าเจ้าเดียว
มื้อห้าบาท
ก็บ่มี
ซื้อยังกินห้าบาท
บ่ได้ว่าได้มื้อละห้าบาทได้
น้ำจอก
ข้างละห้าบาทแล้วแต่บางมื้อก็บ่ได้ บางมื้อก็ได้
น้ำจอกหนึ่ง
เจ้าได้ทำได้ได้ไปมื้อละจักบาท
บางมื้อก็บ่ได้
บางมื้อก็บ่ได้
บ่อยากเข้า
เพราะ
แต่ต้องทำมาดีอย่างหนึ่ง
โรงเรียนแห่งนี้บ่มีแม่ค้าขายขนม
อะ เอาเงินให้ห้าบาทก็เหลือห้าบาทมาคือเขาเก็บบ่ค่อยซื้อ
บางเทื่อ
นอกจากซื้อให้กิน
เก็บหยอดกระปุกไว้หยอดกระปุกไว้
เงินเขานี่ เขาบ่เคยซื้อหยังแม้กระทั่งพ่อแม่ยืมก็ต้องได้เอามาคืน ให้เงินไปโรงเรียนอ่ะส่วนใหญ่ก็เหลือมาบ่ซื้อ
เออ ลูกพี่บอกเขาจื้ออีพ่อเป็นหนี้เฮา
เอาเลขออกหยัง
แปดสามก็เลขห้า สาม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 สอง
ผู้ใดแน่ถือเลขพี่น้อง เนาะแต่คอยเดี๋ยวจะไปตรวจลอตเตอรี่คอยซื้อสี่ใบซื้ออยู่ไทย
แต่ไอ แต่ไอ แต่ไอบอมยูสวิตแล้วถือค่ะทั้งบนทั้งล่างค่ะ
ก็ให้ลุงกี้ถือแล้วแม่เนาะ
พี่ไอ้บอมอย่าลืมข่อยนะขอซื้อเลขให้เจ้าจะได้บอกเลขขีดตัวข่อย อืมซื้อให้ยามใดบ่เคยถือยามนั่นจักเทียง
หลายคนก็จะถือ
เศร้าซื้อให้นะดู
หลายคนก็สิผิดหวังพี่น้อง
สิได้เงินเว้ย
อันยายผัวเอาทูบคอยไปจูดนะเพิ่นได้ตัวไหนหึ
หูละร้อย เจ็ดชูเจ็ดแปดเอ่อแปดศูนย์เจ็ด
อีหยัง
แปดจุด
นางก็ไปนำเลยค่ะ อืมเก้าบาทคุณเก้าบาทเงียบริมนะ ได้
เดี๋ยวคอยมีรุ่นอยู่คอยซื้อลอตเตอรี่เนาะเดี๋ยวจะไปตรวจเบิง
ค่อยลุงกี้ถือทำไมเนาะ
อาจจะถูกรางวัลที่สี่ที่ห้าก็เป็นได้พี่น้อง
สี่ร้อยล้านโลด
ปกติก็บ่ค่อยซื้อเลขดอกเนาะพอดีไปไทยเขาเจ้าแบบมาตื้อขายให้ก็เลยซื้อ อยู่ลาวก็มีขายมื้อเช้าเนี่ยเขาเจ้าก็ขายลอตเตอรี่แถวในเมือง
ยายเมื่อคืน เราถึงยายข้างบ้าน แล้วได้อันเลขมาแล้วก็เราก็ตั้งนะคะมื่อแรงก็ค่ำมาแล้วก็เราก็ตั้งคันหาค่ะ อืมคออย่างคักอย่างแน่ ตื่นมาแล้วก็นำค่ะ
สุดท้ายบ่ถือ
อืม
บ่ถือ
จักว่าสิมาหายข่อยบ่จัก <laughs> แล้วก็ใส่ปกติเพิ่นซื้อบ่หลายเด้พี่น้อง เอ่อสามบาทสี่บาทห้าบาท
หูละพันกีบ
แต่อันนี้เพิ่นป่าไปเศร้าบาท ตัวละเศร้าบาท ก็คืออันนักสุดแล้วผู้เฒ่าบ้านเฮาอะ
คิดน้ำหม่อยๆนะคะนางก็ยังใส่ตัวละเศร้าบาทนะคะ
อิ่มเลย
เอาคือบ่กินเบิดนี่เดี๋ยวมื้อหลังสิซื้อมาให้กินใหม่เค้กกินโยะ
อืม อืม
ไม่เบื่อเลย
บ่อยากบอก
วันเกิดของข้าวกูต้องกิน
วันเกิดเจ้าเดือนใด
วันที่
เว้ย เกิดดูเกิดดันผลยามแรงปุ่น
พูนชิโกะ
กี่กบ
วันเกิดเจ้า
เดือนสิบสอง
เดือนสิบสองก็เดือนธันวา วันที่เท่าไหร่
วันที่สิบแปดหรือสิบแปด
วันที่สิบแปด
จะมาจำได้
วันที่สิบแปด
บุจักสิบแปดหรือสิบแปดกับ
เอา
สิบแปดทันแหละ
ยังอีกเครื่องพี่น้องจ้าเริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วตะเวนตกดินเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า
โอ้ย ได้เฮ็ดเวียกที่มานั่งกินเงียบๆอยู่นี่
นี่นะมาหาประขอนนี่ไหม
อืมจะมาหาปลาคอปลาคอน้อยแล้วจ้ะ
น้ำแห้งปลาข้อน้อยบุโรบุโรอยู่นะ
พี่น้องจะหาบ่ไปจะไปนะคะคำฉันค่ะ
ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณบัสกุลคนขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วจ้า
สบายดี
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 เสียบ.